ทีมเอียมสีเขียวนะฮะและรหัส
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาดูนะครับ การคัดบอลนะครับเด็กนะครับชุดอายุ U10 ปีนะครับที่สนาม
185 นะครับ โอเค 185เชิญเลยลูก 171ครับรหัส 171
โสมภานุสรณ์4นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับพอดีผมพาลูกชายนะครับไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับแล้วก็ไปเจอบรรยากาศสิ่งใหม่ๆนะครับในการคัด
เชิญเลยครับแล้วก็รหัส 190 นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราได้ ทีมนะฮะสีเขียวและสีส้มนะฮะตอนนี้ตั้งแถวรอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมีทางทีมสตาฟโค้ชพาไปยังเตียงสีเขียว
บอลเด็กนะครับชุดอายุ 10 ปีนะครับ ทีนี้เป็น ที่ แรกนะครับที่คัดเลือกของปีนี้นะครับมีเด็กมาสมัครประมาณ300กว่าคนนะครับ
สำหรับหมายเลขที่เรียกนะฮะตอนนี้เราจะไม่ได้รันตาม
ถือว่าเยอะมาก อันนี้เป็นด่านแรกนะครับเป็นด่านของการฝึกทักษะความเร็วนะครับความเร็วที่กำหนดไว้ต้องไม่เกิน ประมาณ15นาทีนะครับ ก็ถ้าใครทำได้ถือว่าก็ผ่านด่านแรกไปก่อนนะครับอันนี้เป็นการวิ่งรอบกลวยนะครับแล้วก็การฝึกทักษะความคล่องตัวของเด็กน้อยครับผม อันนี้ไปดูบรรยากาศนะครับการฝึกทักษะตัวนี้ก่อนนะครับด้วยการจับเวลานะครับไปดูภาพกันครับอันนี้เป็นลูกชายของผมเองนะครับน้องภูผาครับ ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับวิ่งสุดฤทธิ์เหมือนกันเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับผม ด่านต่อไปเป็นด่านการเดาะนะครับการเดาะบอลนะครับจริงๆด่านนี้ก็ถือว่าสำหรับเด็กที่ไม่มีทักษะเป็นด่านหินพอสมควรนะครับ อย่างต่ำๆนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยครับให้ได้สัก20ครั้งนะครับสำหรับคนที่จะไปคัดบอลนะครับเอาต่ำๆเลยอันนี้เป็นบรรยากาศการรอเรียกตัวนะครับไปชมบรรยากาศกันครับ บ่ายโมงกว่าๆแล้วครับวันนี้อุณหภูมิ40กว่าองศานะครับสงสารเด็กมากเลยร้อนมากครับร้อนมากต้องอดทนครับเด็กเป็นนักฟุตบอลต้องอดทน อันนี้เป็นด่านที่3นะครับด้านทางด้านเทคนิคนะครับก็คือการลงทีมนั่นแหละครับการลงทีมกับเพื่อนการมีส่วนร่วมนะครับการส่งบอล นะครับการมีส่วนร่วมกับทีมนะครับนี่รอเรียกตัวเรียกเป็นชุดนะครับชุดอายุ10ปี11ปี12ปีนะครับ
ประกาศนะคะนักกีฬาที่ยังไม่ได้ลง ระบบทีมในรอบที่1นะคะสามารถมาพบคุณครูได้เลยนะคะบริเวณนี้นะคะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชั้นดีนะครับและก็จะได้นำมาฝึกฝนและก็ฝึกทักษะนะครับให้เด็กน้อยมีทักษะที่แข็งแกร่งขึ้นต่อไปครับ